บทเรียนจากความล้มเหลว ไม่มีใครสำเร็จได้โดยไม่เคยผิดพลาด ในการเดินทางของชีวิต เราทุกคนต่างเคยผ่านประสบการณ์แห่งความล้มเหลวมามากแล้วทั้งสิ้น บางคนอาจจะล้มเหลวในการเรียนรู้ บางคนอาจจะผิดพลาดในการทำงาน หรือบางคนอาจจะพลาดโอกาสสำคัญในชีวิต แต่สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การล้มเหลว หรือแต่สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การล้มลง แต่เป็นการลุกขึ้นและเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น หากเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของบุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลก เราจะพบว่าพวกเขาล้วนผ่านความล้มเหลวมามากมายนับไม่ถ้วน ตัวอย่างเช่น โทมัส เอดิสัน ผู้ผลิตหลอดไฟ ได้ทดลองล้มเหลวมามากกว่า 1,000 ครั้ง ก่อนที่จะประสบความสำเร็จ แต่เขากลับมองว่านั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นการค้นพบวิธีที่ไม่สามารถทำให้หลอดไฟติดขึ้นได้เป็น 1,000 ครั้ง นี่คือมุมมองที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะมันแสดงให้เห็นว่าความล้มเหลวแต่ละครั้งนั้นล้วนมีบทเรียนที่สำคัญซ่อนอยู่ เมื่อเราพูดถึงความล้มเหลว หลายคนมักจะรู้สึกกลัวและพยายามหลีกเลี่ยง แต่ความจริงแล้ว ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง เปรียบเสมือนเด็กที่กำลังหัดเดิน การล้มลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ทุกครั้งที่ล้ม เด็กจะได้เรียนรู้วิธีการทรงตัว การก้าวเดิน และในที่สุดก็จะสามารถเดินได้อย่างมั่นคง ชีวิตของเราก็เช่นกัน ทุกความล้มเหลวคือโอกาสในการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง หากมองลึกไปถึงธรรมชาติของความล้มเหลว เราจะพบว่ามันเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุ บางครั้งเกิดจากการขาดการวางแผนที่ดี เราอาจจะรีบร้อนตัดสินใจโดยไม่ศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน หรือไม่ได้เตรียมแผนสำรองไว้เมื่อเกิดปัญหา บางครั้งความล้มเหลวอาจเกิดจากการขาดทักษะหรือประสบการณ์ที่จำเป็น และในบางกรณีมันอาจเกิดจากปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงของสภาพเศรษฐกิจ หรือการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่รวดเร็ว แต่ไม่ว่าความล้มเหลวจะเกิดขึ้นจากสาเหตุใด สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะจัดการกับมันอย่างสร้างสรรค์ เริ่มจากการยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ไม่ปฏิเสธหรือกล่าวโทษผู้อื่น การยอมรับความล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้ แต่เป็นการเปิดใจที่จะเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง ในการเรียนรู้จากความล้มเหลว เราควรเริ่มจากการวิเคราะห์สถานการณ์อย่างละเอียดถี่ถ้วน ตั้งคำถามกับตนเองว่า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดความล้มเหลวเหล่านี้ มีปัจจัยใดบ้างที่เราควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ เราควรทำอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมเพื่อให้ผลลัพธ์นั้นดีขึ้น การวิเคราะห์เช่นนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของสถานการณ์ และเข้าใจบทเรียนที่ได้รับจากมันมากยิ่งขึ้น การจัดการกับความล้มเหลวนั้น ต้องอาศัยทั้งความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ และทักษะการจัดการกับอารมณ์ที่ดี เมื่อเผชิญกับความผิดหวัง เป็นธรรมดาที่เราจะรู้สึกย่อท้อ เสียใจ หรือโกรธ แต่สิ่งสำคัญคือการไม่ปล่อยให้อารมณ์เหล่านี้ครอบงำจิตใจ การฝึกหายใจลึกๆ การเขียนบันทึกความรู้สึก หรือการพูดคุยกับผู้คนที่เราไว้วางใจ เป็นวิธีที่ช่วยให้เราจัดการกับอารมณ์ได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ การสร้างเครือข่ายสนับสนุนก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน การมีเพื่อน ครอบครัว หรือที่ปรึกษาที่คอยให้กำลังใจและคำแนะนำ จะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ บางครั้งมุมมองจากบุคคลภายนอกอาจช่วยให้เราเห็นโอกาส หรือทางออกที่เราไม่เคยนึกถึงมาก่อนก็ได้ การพัฒนาความยืดหยุ่นทางด้านจิตใจ เป็นทักษะสำคัญที่จะช่วยให้เราฟื้นตัวจากความล้มเหลวได้เร็วขึ้น เราสามารถฝึกฝนได้โดยการมองปัญหาเป็นความท้าทาย การเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลง และการมองหาโอกาสในวิกฤต ยิ่งเราผ่านความล้มเหลวมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งแข็งแกร่งและมีประสบการณ์มากขึ้นเท่านั้น สำหรับการก้าวไปข้างหน้า เราควรวางแผนและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับอนาคต ด้วยการพัฒนาทักษะที่หลากหลาย ทั้งศักยภาพทางเทคโนโลยี การสื่อสาร และการแก้ไขปัญหา การมีทักษะที่หลากหลายจะช่วยให้เรามีทางเลือกมากยิ่งขึ้น เมื่อต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ และในที่สุด เราต้องจำไว้ว่า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้และการเติบโต ทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ล้วนผ่านความล้มเหลวมาก่อน สิ่งที่แยกคนประสบความสำเร็จออกจากสิ่งที่แยกคนที่ล้มเหลว ไม่ใช่จำนวนครั้งที่พวกเขาล้ม แต่เป็นจำนวนครั้งที่พวกเขาลุกขึ้นมาสู้ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกย่อท้อจากความล้มเหลว จงระลึกไว้ว่า ความล้มเหลวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่ความสำเร็จ มันเป็นบททดสอบที่สวรรค์นั้นส่งมาทดสอบคุณว่าคุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้หรือไม่ ถ้าคุณก้าวข้ามผ่านมันไปได้ แล้วอะไรที่คุณจะทำไม่ได้อีกล่ะ